สวัสดีครับผมบองคับ mm hmm. บูมครับ mm hmm. ก็ตามชื่อคล mm hmm. ิปและปกคลิปไปนะครับผมเ mm hmm. พราะเราจะมาอ mm ันบ็อกเต็นนะครับผม mm hmm. เป็นสนามน,นะครับเออนะครับก็มาดูของอันนี้ว่าแม่งใหญ่ใหญ่โอ้ยโทษครับมันโดนกล้องเห็นปะอันเนี้เด,ดี๋ยวขวา้ดูเป็น mm hmm. ยังไง <laughs> เออไอ้น,นี่นะครับ เขาจะห่อเป็นเหมือนกระสอบมาให้นะไม่เหมือนเรากระสอบเลยแหละกระสอบเลยหละผมไม่เคยเจอการห่อขนาดนี้มาก่อนที่เป็นกระสอบและส่งมาให้ผมนะครับครับผมเต็นนี้ราคา199บาทนะครับผมผมได้ค่าส่งฟรีใช่ครับผมเป็นเต็นที่ถูกที่สุดใน้ลนเขาแล้วนะครับส่วนผมใช้โค้ชสดลถการจะส่งฟรีนะครับครับผมก็นอนได้ประมาณหนึ่งคึงสองคนนะครับผมเดี๋ยวพกเราจะมากางเต็นทนี้ดูด้วยแล้วก็เข้าไปนอนให้ดูด้วยว่ามันนอนได้ เออจริงๆนะอะไรเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราขอแกะก่อนแล้วเรามาดูสภาพว่าเต็มจะเป็นยังไงโอเคไปกันเลยโอเคครับผมก็มาเราจะเริ่มแกะกันเลยพี่วามจัดการเนี้ยผมก็ไปหาเะตอไว้นที่เรียบร้อยนะครับแกะยังจับอางจ,จับยั<ๆ>งดึงเลยดึงทีเลยทีเลย,ยพี่อย่ามันคือกระสอบเว้ยเสียงไม่ใช่เลยโอเคเสียวโดนมืออ่ะไอ้เสียบโดนเสียง,งมือกูดิ ตัวดึงเลยนะอือฮือฮึมฮูไม่ต้องเหงนหรอวะไม่ได้บังเอิญออมาเยวก่อนผมสั่งเป็นสีเขียวส้มนะครับผมมันมีกี่สีครับมีลายสีแล้วมีลายสีแหละแต่มันแพงว่ะเออแต่ว่าเนี้ยถูกสุดแล้วสีเขียวส้มครูที่สุดแล้วนะพวกเราก็เลยสั้งมาของแพงที่ไม่ชอบเยอะหวังถูกเนาะดูช่องเรานดีนะครับผมได้ตัวของราคาถูกนะครับ เราเป็นด oh. ูกันเลยลุงแต่ได้ได้ได้เฮ้ยแม่เขาปอกมาให้ด้วยว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยแกะเลยไหมไวรุ่นมันยังไม่หมดพี<_<_่อนมีอะไรวะอะไรอ่ะมันคือวะมันคืออะไรวะไม่หมดแล้วครับผู้ชมก็นี่การซื้อเต็นท์ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับแกะเลยไหมไวรุ่นแกะนี่เื้อยู่นี่เปิดเปิดเขาดูเฮ้ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยจิ๊กเก็ นี่เป็นครั้งแรกที่พี่ได้จับตินนะครับน้องๆนี่โอเคเดี๋ยวเอาไปกลางกันเลยดีกว่าเล็กก็ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. y a This legacy, you gon' see what's left of me, you gon' see success in me. Ain't seen the rest. Of I just wanna be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it known. They call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though. Don't Joey ain't gonna lie, life's tough. Try to get by life's rough Try to do it right, it's not enough. Even though you try, you still mess up. But I'm still gonna fight for what I love. Still I'm gonna die for what I love. Still gonna try, I won't give up. Still gonna fight until I've won. They say I'm way too obsessed. And I've got nothing left. And I'm not quite there yet. But those words they'll regret. Cause I've got something left. And I'm not giving in. I will not let them win. I won't stop till the end. No! เคับผมก็กลางเป็นกลางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่นะผมเต็นเต็นนี้เนี่ยสามารถนอนได้สองคน,นงจริงๆนะผมอ่ะสมมุติตรงนี้คือผมนะตรงนี้คือผมฝั่งนี้คือพี่ผมนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองนอนเคียวไปดูนะครับนี่นะอ่ะประมาณนี้นะอ่ะปึ๊บอ่ะจึ๊บจึ๊บอ่ะประมาณนี้เห็นปะมันมันอยู่พอดีนะผมยังมีที่เหลือฮะให้เราแบบขยับตัวได้นะครับส่วนตรงนี้นะครับผม ตรงนี้คือไอตรงนี้เนี่ยกล้องมาผมไอตรงนี้คือเอ่อ้ะไรว่าเอ่อประตูประตูประตูเต็นซิปเปิดเนี่ยผม้หแมงคือว่าผมคือคือผมคิดว่าผมนะอระรับใจมากนะเต็นเนี้ยคือมันราคาคู่แล้วแบบโอ้โหซูตติงกระดิ่งแมวมากะเข้าไปเลยไปร้นเข้าเลยเหรอเออตึ้นเต็นน่ะเข้ามาแล้วโยมเอเฮ้ยมันใหญ่นอะเฮ้ยเขาเป็นเล่นไหมเดี๋ยวพี่นอนให้ดูน้อง เป็นยังไงนะ้องนี่คือพี่นี่คือพี่ผมนะครับหลับเลยก็อย่างน,นี้โอเคนะครับผมก็เห็นในน้องชายผมพูดไปแล้วนะครับก็นี่นะครับไอสีฟ้าๆนี้จะเป็นกระเป๋าเก็บเต็เตนนะครับผมส่วนไอเจ้านี่มันน่าจะเป็นที่เท่าที่ผมคิดนะผมก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะครับถ้าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่เอาไว้ปิดแสงตรงตรงอะไรวะตรงหน้าต่างของเต็นนะครับผมเอางี้ดีกว่าแกะเลยน้องจะได้รู้แกะเลยเหรอ เออแกได้ปะได้ดิให้คันไ้ชมเขาได้รับชมคืออะไรวะผมว่าผมว่าใช่นะครับน่าจะเป็นที่เก็บไอ้นั่นอ่ะใช่เหรอเขไใช่บอกว่มันมันมันมีจุกเหมือนนี้ใส่น้ำเลยแฮะเออเจ้าอะไรก็เจ้าอะไรครับใครรู้จักก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับผมก็อย่างหนึ่งนะครับผมผมสร้างสีเขียวส้มมานะครับผมได้สีฟ้ามาเอ็งงร้านดีแว้นสุดยอดว่ะ S <S สิน <โด S 1> นี้เขาขายในราคาสองร้อยกว่าบาทนะครับผมนบในวันที่ร้เก้าเก้านะครับผม,มันสุดยอดเลยว่ะโคตรจะ๋าบะอตรงใส่ของเขาหมดนะผมโอเคไปโอเคนะครับเพื่อนเพื่อนเมื่อเราเข้ามาอยู่ในเต็นท์มนที่เรียบร้อยนะครับผมก็ผมอยากจะบอกเลยว่าร้เก้าเก้าเนี่ยคือมันดีนะแต่ผ้ามันจะบางๆไม่หน่อยนะครับผม,มครับผมผมก็ไม่ทราบว่าเต็นท์มันเป็นเหมือนกังเต็นท์หรือเปล่าแต่ว่านี่เป็นเต็นท์เต็นท์เต็นท์นแรกในชีวิตเนี่ยนะครับเออพึ่งกางเต็นท์ เหมือนเหมือนเป็นผ้าลุ่มเลยนะครับผมแล้วก็ยออประตูนี่นะประตูตรงนี้นะครับผมประตูเต็มนะครับมันก็คือหน้าต่างเต็มนะครับเพราะมันมีผ้าใส่มาให้เห็นปะ่ะคุ้แบบนี้เอาอ้สัตว์ปิดกล้องเลยโอเคครับผม <c oughs> หรือว่าเราจะใช้ผ้านี้แบบเวลาเราจะนอนก็เอานี้ปิดไปเลยก็ได้นะครับแล้วถ้าหายใจไม่ออกก็เอาผ้านี้อ่ะจ้าบโอเคนะครับผมก็แล้วอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กดซับสไคร้กดระดิึงกดติดตามไปกันด้วยนะเออเน่ก็กดแชร์กันด้วยนะครับเออ อไปแล้วเนาะก็ขอบคุณที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับไว้เจอ,อกันใหม่นะกันนาะเดี๋ยวมาดูก,กันว่าเ,เราจะทำอะไรกับเต็นท์นี้นะครับผมร<ห> <Okay. S 1> อบผมไปกันเลยเล็กเก้า